กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอพี่โกนะครับ ก็สวัสดีทั้ง Garena Live นะครับ แล้วก็สวัสดีทั้ง Channel YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยวันนี้ต้องขอบคุณน้องบาสก่อนนะ ที่ให้พี่โกยนะครับ มาเปิดกล่องดำวันนี้ Black Box นะครับ2แพ็คนะครับ ก็ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ2แพ็คนั่นหมายความว่าจะมีการ์ดทั้งหมด 6 ใบ เพราะว่าแพ็คละ 3 ใบครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ ไปด้วยความรวดเร็วเลยครับ เพราะว่าพี่เสียเวลามาเยอะละ ก็คือการ์ดนี่ครับ 6 ใบนี้ครับ ไปครับ เริ่มจาก top 50 ครับ บวก 2 ถึงบวก 5 ปี LP ครับ จัดไป 47M ครับ Theo Walcott แล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สันนะครับ ก็เป็นว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับกองกลางกัปตันคนนี้นะครับ ต่อไปครับ LP 30 นะครับ บวก 2 ถึงบวก 5 จัดไปครับ1ฮีกาลิน่าไหมครับแอดครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ1ฮีแอดกาลิน่านะครับ แล้วก็นี่ครับอาเกโลกับแรมซี่ครับสำหรับ top 30 แล้วก็เรามาถึงไฮไลท์ 2 ใบนี้พี่จะไม่ลีลานะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe Channel กันไว้ด้วยนะครับ ไปครับ ใบแรกครับ ขอเป็นรูทกุลิตครับคริสเตียนเวียรี่ใบต่อไปครับ ขอโทษน้องบาสด้วยครับ